เรื่องแต่งกับผี โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เป็นยังไงบ้างแพรทำไมหน้าตาซีดเซียวจังเลย เออแพรไม่เป็นไรจ้าพี่มนัสคงจะเพลียไปหน่อยขอโทษนะคะ ทั้งๆที่เป็นวันแต่งงานของเราแพรกลับไม่สบายจนทำให้ทุกคนเป็นห่วงโธ่ไม่เป็นไรหรอกยังไงงานแต่งของเราก็ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่ต่างหากน่าจะเป็นฝ่ายขอโทษที่ไม่สามารถเลื่อนงานแต่งงานออกไปได้แม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของแพรจะขอร้องไว้เพราะแพรเกิดไม่สบายขึ้นมากระทันหันแต่ฝ่ายผู้ใหญ่ของพี่เองกลับไม่เห็นด้วยก็เลยต้องจัดงานตามกำหนดเดิมช่างเถอะค่ะเอาเป็นว่าแพรขอไปนอนพักผ่อนก่อนก็แล้วกันจริงสิพี่ก็มัวแต่คุยเพลินไปงั้นพี่จะออกไปโทรหาพ่อกับแม่ก่อนนะเออพ่อมนัสน้องแพรป้าเป็นยังไงบ้างจ๊ะครับไม่เป็นอะไรมากเขาคงเพลียไปหน่อยผมก็เลยให้เขานอนพักผ่อนงั้นหรือแล้วแล้วคืนนี้พ่อมนัสยังจะนอนที่บ้านแม่หรือเปล่าจ๊ะอ้าวก็ต้องนอนสิครับก็ในเมื่อคุณแม่จัดให้เป็นเรือนหอของผมกับแพรแล้วนี่นะปะเปล่าถ้าไม่ค่อยสะดวกพ่อมนัสจะกลับไปนอนที่บ้านแม่ก็คงจะโธ่มีที่ไหนกันแม่คืนแต่งงานวันแรกที่เจ้าบ่าวจะต้องกลับไปนอนที่บ้านตัวเองหรือว่าคุณแม่ไม่อยากต้อนรับผมแล้วปะเปล่านะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่าอะไรหรือครับพ่อมนัสฟังแม่นะต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องดีหรือร้ายแม่จะขอเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมดคุณแม่พูดแปลกๆอย่าลืมว่าวันนี้เป็นวันมงคลของผมกับแพรนะครับใช่แม่รู้แต่อยากให้รับปากกับแม่ได้ไหมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีหรือร้ายพ่อมนัสจะไม่โกรธเกลียดหรือโทษน้องแพรคุณแม่ผมจะไปโทษเจ้าสาวของผมได้ยังไงเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะยังไงก็เถอะแม่ก็อยากให้พ่อมนัสรับปากรับคำกับแม่ไว้ก่อนตกลงครับงั้นผมขอสัญญาว่าจะไม่โทษน้องแพรเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดพลาดมาแล้วก็ตามขอบใจพ่อมนัสมากจ้ะงั้นแม่ขอตัวก่อนนะครับผมแต่คืนนั้นเจ้าสาวก็นอนหันหลังนิ่งเงียบให้ทั้งคืนจนเจ้าบ่าวไม่กล้ารบกวนเพราะรู้ว่าเจ้าสาวไม่สบายพอกลางวันเขาก็ไม่เห็นเจ้าสาวอีกเลยทั้งวันจนกระทั่งมารดาโทรมาหาสวัสดีครับคุณแม่มนัสลูกเห็นรูปงานวันแต่งหรือยังยังแม่มีอะไรหรือครับนี่ลูกรู้ไหมรูปวันงานแต่งน่ะทุกรูปเลยเลยอะไรครับแม่มีเรื่องอะไรกันแน่ก็รูปทุกใบไม่เห็นเจ้าสาวของลูกเลยนะสิว่าไงนะแม่นี่แม่ล้อผมเล่นหรือเปล่าแม่ไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวแม่จะให้น้องเอารูปไปให้ดูเลยก็แล้วกันมันผิดพลาดตอนถ่ายหรือเปล่าครับแม่แม่ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเอาเองก็แล้วกันก็ได้ครับสวัสดีครับแม่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันต่อมาน้องชายก็เอารูปมาให้ดูและทุกแผ่นไม่มีภาพของเจ้าสาวเลยเขาจึงเก็บรูปนั้นไว้คิดว่าจะเอาให้เจ้าสาวดูแต่แพรเขาหายไปไหนทั้งวันนะขอโทษนะพี่แจมรู้ไหมว่าคุณแพรเขาไปไหน หาค่ะ คุณแพรเหรือคะ ใช่คุณแพรทำไมมีอะไรถึงได้ทำหน้าตกอกตกใจขนาดนั้นด้วยอ๋อเปล่าจ้าดิฉันก็ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันดิฉันขอตัวก่อนก็แล้วกันอ้าวอะไรของเขานะมันดูแปลกๆกันทั้งบ้านเลยนะนี่ค่ำวันนั้นมนัสเข้ามาในห้องเห็นร่างเจ้าสาวนอนอยู่บนเตียงในท่าเดิมนี่มันอะไรกันกลับมานอนอีกแล้วตอนกลางวันเธอหายไปไหนมาลองปลุกเธอดูดีกว่านะน้องแพรครับน้องแพรเป็นยังไงบ้างคอยยังชั่วหรือยังน้องแพรครับ เอื้อกททำไมตัวเธอถึงเย็นเฉียบขนาดนี้ชายหนุ่มจึงค่อยๆจับไหล่หญิงสาวให้หันหน้ามาดูและแล้วมาไม่ไม่จริงเฮ้ยพี่มนัสเป็นอะไรเหรอคะแพรน้องแพรไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมใช่ถ้าแพรเป็นอะไรไปจริงๆพี่คงไม่ต้องการแพรอีกแล้วมาไม่หรอกนะพี่ไม่มีทางทอดทิ้งแพรไปไหนเด็ดขาดแน่ใจนะคะแน่ใจสิสัญญาได้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหรือตายเราจะไม่พากจากกันเด็ดขาดจ้ะพี่ให้สัญญาทุกอย่างพี่มนัสแพรรักพี่นะรักมากจนแม้ตายก็จะไม่จากพี่ไปไหนแต่มนัสต้องตัวเย็นชาเมื่อหันไปมองดูที่บานกระจกข้างเตียงในกระจกมองไม่เห็นตัวหญิงสาวที่เขากำลังโอบกอดอยู่แพรมีอะไรพี่มนัสแพรเมื่อกี้พี่มองไม่เห็นตัวแพรในกระจกเลยแล้วอีกอย่างนะรูปในงานแต่งของเราโอ้ยแพรแพรเวียนหัวอีกแล้วขอนอนก่อนนะคะว่าแล้วหล่อนก็ผละไปขึ้นเตียงนอนหันหลังให้ตามเดิมแพรมนัสจึงลงมาข้างล่างแล้วก็มองไม่เห็นใครอยู่เลยหรือว่าแม่ยายเราจะอยู่ในห้องข้างๆกำลังจะเคาะประตูก็พอดีได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ในห้องเออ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 ฉันฉันทนไม่ไหวแล้วนะคะคุณเราน่าจะบอกมนัสเข้าไปเลยว่าลูกเราไม่นะแม่มันยังไม่ถึงเวลาอย่าลืมสิว่ามันเป็นคำขอครั้งสุดท้ายของลูกเราแต่ยังไงความจริงมันจะต้องถูกเปิดเผยออกมาแต่ผมทนไม่ได้ผมไม่อยากให้ลูกผิดหวังอีกแล้วแม้ว่าเขาจะยังไงก็ตามเพื่อนลูกเราต้องอดทนให้ถึงที่สุดอ้าวคุณเออพี่แจมพอดีฉันจะมาดูว่าคุณท่านทั้งสองจะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะแล้วคะเดี๋ยวนะพี่แจมถามจริงๆเถอะมันเกิดเรื่องอะไรในบ้านหลังนี้โดยเฉพาะคุณแพรเธอมีปัญหาอะไรค่ะคุณแพรเหรอคะนี่คุณมนัสยังไม่รู้เลยหรือว่าพี่แจมโอ้ยค่ะคุณแพรจะไปทำอะไรก็ไปสิเออจ้าเจ้าค่ะโอ้ยพระคุณเจ้าฉันช่วยลูกช้างด้วยเถิดพี่มนัสคะเออแพรถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกพี่มาได้เลยนะพี่รับได้และพร้อมที่จะช่วยแพรทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่แพรอาจจะมีอันเป็นไปบางอย่างใช่ไหมคะใช่ขออย่างเดียวแพรต้องไว้ใจพี่เท่านั้นพี่มนัสคือว่าแพรแพร มีอะไรหรือพ่อมนัสอ้าวคุณแม่เออคือผมกำลังคุยกับเอ๊ะแพรแพรหายไปไหนแล้วก็เมื่อกี้เขายังยืนคุยกับผมอยู่นะครับทำไมหายไปไวจังงั้นก็คงขึ้นห้องไปแล้วเป็นไปได้ไงแค่แป๊บเดียวเขาจะเดินไปไวขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณพ่อคุณแม่บอกผมมาเถอะว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่พ่อมนัสทำไมผมถึงเจอเรื่องแปลกๆในวันแต่งงานของผมด้วยโดยเฉพาะน้องแพรเขาเปลี่ยนไปมากบอกความจริงมาเถอะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องแพรเออพ่อมนัสแม่แม่ขอโทษจริงๆแม่แม่บอกไม่ได้ เฮ้อเอาละยังไงเธอก็ต้องรู้อยู่ดีงั้นก็ตามมาสิพ่อของหญิงสาวเดินนำหน้าลงไปในห้องเก็บของชั้นใต้ดินเปิดประตูเข้าไปก็เห็นผ้าม่านสีฟ้าอ่อนๆและทันทีที่ผ้าม่านถูกเปิดออกมนัสก็เห็นร่างของแฟนสาวนอนสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้วนะนี่มันเรื่องอะไรกันครับคุณพ่อฟังให้ดีนะมนัสเธอคงรู้ใช่ไหมว่าลูกฉันเป็นคนอ่อนแอมีโรคหัวใจมาแต่กำเนิดแม้จะรักษาก็ยังไม่หายขาดสักทีแต่เหลือแค่วันเดียวก็จะถึงวันแต่งงานขณะที่เขาเอาชุดเจ้าสาวมาลองใส่ด้วยความตื่นเต้นยินดีจู่ๆเขาก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาแล้วก็ล้มลงทั้งยืนจนแน่นิ่งไปพวกเราพยายามแก้ไขจนรู้สึกตัวแต่อาการของเขาหนักมากเขาจึงขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายขอให้จัดงานแต่งตามกำหนดเดิมเขาจะเข้าพิธีวิวาห์ให้ได้แม้ว่าจะเป็นเพียงวิญญาณก็ตามขอเพียงแค่จัดการเก็บร่างของเขาไว้ในโลงแก้วแล้วเขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นตามกำหนดเองมะไม่จริงใช่ไหมครับแม่นี่ไม่ใช่น้องแพรของผมแน่นอนผมจะขึ้นไปดูเขาต้องนอนอยู่ในห้องแน่ๆโธ่พ่อมนัสพี่มนัสพระแพรเชื่อพ่อกับแม่เถอะจ้าแพรตายไปแล้วแต่แพรอยากแต่งงานกับพี่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนไปแพรจะอยู่กับพี่ตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ในภพไหนก็ตามแต่จะไม่รบกวนความเป็นอยู่ของพี่มนัสเด็ดขาดพ่อจ๋าแม่จ๋าขอให้ทำพิธีศพแพรไปได้เลยแพรขอลาไปก่อนแพร <laughs> ลูกแม่ต่อมาในงานศพเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ได้บวชให้และตั้งใจจะบวชให้นานเท่าที่จะทำได้